ถามจริงๆนะนัดถ่ายบ่าย 3
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยแค่ทำซีนเปิด ยังไม่มีว่าอะไรเลย
เฮ้ย
Insert.
ว่าฝนตกแน่เลย มีสิทธิ์ไม่น่ารอด
คืมมาแล้วครับ
หนัก
หนักนะครับ
โควิดกูก็ไม่เป็นไร ไข้หวัดใหญ่กูก็ไม่เคยเป็นไรนี่ไข้หวัดปกติธรรมดาแต่ว่าเป็นตัวเมีย ตัวติดมาจากเมีย เมียกูบอกตอนแรกป่วยแยกห้องนอนเพราะเดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้เมียกูบอกเอ๊ะฉันไม่ได้เป็นหวัดฉันเป็นเกิร์ด
กดไหลย้อน
กดไหลย้อนก็เลยมานอนห้องเดียวกับกูอีกวันหนึ่งกูเป็นเกิร์ดพ่อเกิร์ดพ่อมึง ไอ้เหี้ย
เกิร์ดและเกิร์ดอาการ
ร้องเพลงไม่ได้เลยอ่ะสวัสดีครับไอ้นี่มัน TaitosmitH ปะวะ TaitosmitH
แขกเรา
ไอโอ๊ตไอ้เหี้ย TaitosmitH
เสียงก็ไม่ค่อยมีก็เก็บไว้หน่อยอีกเดี๋ยวมันอีกหลายชั่วโมงเก็บเสียงไว้หน่อย
เพื่อคนดูหยงจะมาน้อยได้ยังไงคนดูที่กูรักกอดอยู่ทุกวันอาทิตย์
ระหว่างคนดูกับเมียเนี่ยรักอะไรมากกว่า
ตอบยากตอบยาก แต่กูไม่รักเกิร์ด กูไม่รักเลย ไอ้เหี้ยเกิร์ดเหี้ยเลยไผ่ทองเหรออย่าบอกลูกค้าเหรอ
ไม่ใช่
สวัสดีจ้ะแม่
จริงวะเนี่ยไอ้เหี้ยลูกค้าไผ่ทองเข้าแล้วไอ้โอ๊ต
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับเสียงรอสายแม่นี่จริงๆหรือเปล่าที่เป็นเพลงของป๊อบปองกูเนี่ยเหรอ
และแม่เจอหม่อมถนัดแดกย่างนี่หม่อมถนัดแดกเอามาสวัสดีแม่
ไม่พูดมากกูแดกแล้ว
สวัสดีครับอยากจะแดกไอ้ไผ่ทองอะไรอ่ะโอ๊ต
แม่แยกออกไหมคนไหนโอ๊ตคนไหนป๊อปแม่แยกออกไหมเนี่ย
เฮ้ย นี่ไงเพลงใช่ไหมจริงไหมจริงไหม ไอ้ตัวจริงเปล่า
แล้วบอกงี้นะช่องกูตัวกูเองยังติดลิขสิทธิ์ยังติดลิขสิทธิ์นะครับ
แปลว่าช่องนี้
อ้าวไม่รู้อันนี้แล้วแต่ช่องมึง
เฮ้ยมีพี่กูเหนือว่าแชมป์
แล้วก็ดูอะไรนะใน TikTok อะที่เล่นกับน้องผู้หญิงชื่ออะไรนะจำไม่ได้
ซานิอะฮะ
ซานิใช่
เมียผมแม่
เมียเขา
ชอบมากเลยอะ
ถ้าแต่งงานนี่ถ้ามีลูกแม่เอาไว้สักตัวไหม
ไอ้นั้นหมา
ใครเกิดวันที่9 ธันวาล่ะ
อุ้ย แม่รู้จักผมด้วยเหรอเนี่ย
ใคร23 มิถุนาล่ะ
เอ๊ะ ไอหยงไปเอาใครมาเนี่ย
มึงแอบให้ข้อมูลก่อนปะ
อยู่
มึงแอบมาบีบข้อมูลก่อนปะ
โอ๊ตให้ศิลปินฝากผลงานหน่อย
แม่จ๋าซิงเกิลใหม่แม่เพลงอะไรจ๊ะ
ไม่ใช่
อะไร
ขายของก็เนี่ย
แล้วมึงจะให้กูส่งทำที่อะไรล่ะ
โปรโมทที่แม่หน่อย
โปรโมทนี่ไงไอติมไผ่ทอง ถ้าอยากเจอคุณแม่น่ารักมากอยู่ตรงนี้เขื่อนขุนด่านชัยปราการ
ทุกเสาร์
ปราการชน
ทุกวันหยุดนะคะตะเลิง
ขอบคุณนะจ๊ะแม่จ๋า
ขอบคุณมากเลยฮะ
นะจ๊ะ โอ้
แม่สามารถแยกไข้หวัดกับโรคกรดไหลย้อนออกไหมจ๊ะ
นี่จะบอกให้ฟังมันตอนนั้น
เหมือนมึงคาใจอยู่อะ
แต่ไม่ค่อยเห็นพี่ป๊อปป่วยวะคะ
ก็กูก็ไม่ป่วยกูก็ระมัดระวังตัวเองยกเว้นเมียกู แยกกรดไหลย้อนกับไข้หวัดไม่ออก
ไม่ฉันเมื่อคืนนอนด้วยกันมีกุ๊กกิ๊กป่ะจูจีป่ะ ไม่เฮ้ยพอมีลูกอันนี้เตรียมตัวมีครอบครัวป่ะ
เติมโปรตีนมีลูกเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยมีลูกมาลูกแก่เลยนะ ไอ้เหี้ยแก่ในท้องลูกแก่ในท้องเลยออกมามีหนวด โหหวัดดีลูกหวัดดี
ไม่ได้อยู่40ก็ไม่ถ่ายเกินไป
ไม่ได้แล้วไม่แข็งละ
ลูกเหรอ
TaitosmitH
ไอ้เหี้ยคนดังมาไอ้เหี้ย ยืนรอกันอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยไง
มึงออกรายการมึงใส่กางเกงขาสั้นทำไมมึงให้เกียรติเขาบ้างสิ
มึงดูสภาพมึงด้วยไอ้เหี้ย
กูก็แต่งตัวมาให้เกียรติไททศ
ครับผม
เอาเสื้อไททศมาไททศแม่งเสือกแต่งตัวมาให้เกียรติตัวเอง
ใช่ใช่เอางี้นะเอางี้ดูศิลปินนะแล้วดูผู้จัดการ ดูยี่ผู้จัดการเดินแต่งตัวดีศิลปินในไอสัตว์ดูเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่กูประสบความสำเร็จในชีวิตเลยนี่คือครั้งแรกที่กูเห็นเขาแต่งตัวอะไรแบบนี้
สไตล์เพื่อชีวิต
ไอ้เหี้ย
นี่มันใช่เลย
เพื่อชีวิตยุคใหม่แบบไม่เอาอะไรละแบบไม่เอาอะไรละ
เพื่อชีวิตนะสิเฮียอีกนิดนึงจะเป็น
เฮ้ยมาจานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญเชิญเชิญเฮีย
กลางเลย
มึงแต่งตัวเฮียอะไรของมึงเนี่ย
มึงมาเท้าแตะแล้วมึงมาเต็มทำไม
อ๋อมึงมาเต็มไว้ก่อนสมมติเพื่อนชิวปุ๊บพอเห็นเพื่อนชิวปุ๊บถอดได้
ใช่ไหม
ถ้าเพื่อนชิววันนี้ถอดอีก
เอามึงสามคนแต่งตัวแบบคนขายไผ่ทองมากกว่าเจ้าของร้านเมื่อกี้
มึงแม่ง
TaitosmitH มา6คนแม่งแต่ง6แนวเลยแต่
มีว่าแต่งตัวให้ match กัน match ไหม
นี่ไงสีดำไงบอกเมื่อวานบอกสีดำไม่เหรอ
ดีดีดี
สุดคือไอ้เหี้ยเสื้อแดงไงไอ้เหี้ยเสื้อแดงไง
ไอ้เหี้ย
มึงกะเกิดมึงกะเกิดเลยมันเนี่ย
ไม่มีตอนไหน
เมื่อวานพูดอยู่ใช่เหรอ
มีเหรอ
กูไม่รู้นะเนี่ยสีดำ
เอายังกับเพื่อนเราทำอะไรกับเพื่อนหยงเฮ้ยกูไม่ต้องมีไมค์ใช่ป่ะวันนี้ กูติดแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยโอ๊ตมึงไปแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไปไกลแล้วเนี่ย
เหี้ยปี2ปีนี้
พอพี่โอ๊ตเป็นแบบนี้เลยอยากให้พี่ๆอ่ะพาเขาเที่ยวหน่อยวันนี้ไม่มีอะไรเลยเที่ยวอย่างเดียว
โอเค
เติมเต็มความสุขกัน
อะไรนะอยากให้พวกพี่พาเขาเที่ยวหน่อย
เฮ้ยขอโทษทีว่ะมันคอนเทนต์มาประมาณนี้แหละคอนเทนต์ประมาณนี้แหละคอนเทนต์ประมาณนี้แหละ
พวกผมออกจากบ้านก็พิเศษตายห่าอยู่แล้วคิดว่าพวกผมเที่ยวเป็นเหรอ
พวกมึงเพิ่งหยุดงานมาเดือนนึงไอ้สัตว์กูจำได้
ใช่
อันนี้ไอ้ที่รัดไอ้นี่อยู่วูฟหรืองูกัดนะ ไอ้เหี้ยนึกว่าขันชนะไอ้สัตว์แรงรัดแขน
แล้วลูกเอาอะไรมาเขียนเนี่ย
ลูกเนี่ยนอนทับหนังสือพิมพ์อะไร
ได้แล้วได้แล้วครึ่งเทปนะ
เอางี้ดีกว่ามึงเคยเที่ยวด้วยกันก่อนหรือเปล่าเที่ยวแบบเที่ยวครบวง
มากแล้วพี่นานสมัยวงที่ยังไม่ดังนะตอนนี้ดังมากก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมี
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
เฮ้ยคอเอ้ยคือคอกูเป็นไร เมื่อก่อนน่ะเที่ยวบ่อยพี่แต่ว่าก็จะอาศัยแบบว่าไปตามงานทัวร์ที่มี
งานทัวร์หรือถ่าย MV พี่
เว้นว่าง
ทะเลน้ำตกไปล่องแก่งอะไรอย่างงี้
เซ็นทรัลเซ็นทรัล
เซ็นทรัลเซ็นทรัล
ไปเดินหาที่ชาร์จแบต
เซ็นทรัล
อันนั้นยุคหลัง
อ๋อหลังแล้วหลัง
ไปแดกบาร์บีคอนกันอย่างเงี้ยโอ้ยเหี้ยไม่ได้เท่เลย
ก็สไตล์นี่แหละพี่สไตล์แคมป์แต่ว่าจะไม่ ค่อยมีกิจกรรมเท่าไหร่
วันนี้คือกูจะกระชับความสัมพันธ์ให้พวกมึงเพราะเขาเพิ่งหยุดกันมาอาจจะไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน
แล้วกูก็เห็นเขาโพสต์อะโพสต์แตกอะไรกันแล้วโพสต์แตก
อะไรโพสต์แตกอะไร
นี่วันนี้จะได้มาถามกันไง
เขาแตกอยู่2คนนักร้องกับมือกีตาร์กูเห็นประจำเพราะวันนี้มือกีตาร์แม่งโดดเด่นหลังๆติดหล่อ
ไอ้นี่ก็แตกบ่อย
อุ้ยแตกหน้าตู้ป่ะแตกหน้าตู้ป่ะแตกหน้าตู้จริงป่ะ
ผมแตกหลังเตียง
อ๋อโอเคนึกว่าแอมหล่อแล้วแตกหน้าตู้ไม่ใช่นะ
แตกหลังเตียงไอ้เหี้ยเนินหนาไปหมดเลยเหี้ยเช็ดยาก
ใช่ไปไหนอะโยนี่ไปไหนอะ
เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยว
เอาได้
นครนายกค่ะ
โอเค
ล่องแก่งพี่ล่องแก่งด้วยกัน
นครอนุแพ้เสียงในหัวแพ้เสียงในหัวเฉยวันนี้คือพิเศษคือเราล่องจากเขื่อนลงมานี่จริงป่ะ
เห็นป่ะคะตรงเนี้ย
ชิบหายผมไม่เอาด้วยพี่
จบมาเป็นสีแพ่งไม่เอานะพี่
มา6กับ4เลย
ใช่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 
มึงเชื่อกูเถอะถ้ามึงขึ้นไปบนเนี้ยไม่น่ามา6กับ4กูว่ามา6ไม่ได้กลับเลย
Like I bother, there's no other. Can't you see I'm hurting the way you make me feel? Oh, 'cause my heart breaks. Oh baby, baby, please, I'm begging on my knees. Won't you listen? My heart takes over. Heart takes over.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งสายน้ำนครนายกนะฮะเดี๋ยวเราออกไปจากหินตั้งตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันได้เลยฮะทุกคนไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้สนุกมากๆนะครับเดี๋ยวเราลองสอบถามคนที่มาเดินทางกับพวกเรากัน
ก็ถึงแล้วก็ถึงแล้วครับสองลิตรของ
อย่าง
สองลิตรของ
ไม่ค่อยจบดีอ่ะเวลาเรามาอะไรอย่างเงี้ยนะภาพไม่ค่อยมีภาพดีในหัวเมื่อเอาพวกกูมาลงกับน้ำไม่เคยมีดีสักครั้งหนึ่ง
ดูนู้นเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปแล้ว
มันก็ยังพยายามจะพากูลงน้ำกันจนได้
เกิดอะไรขึ้นเป็นเต่าเกิดอะไรขึ้น
มันมีไซส์เดียวเหรอไม่ห่วงผู้ใหญ่วะไอ้เคี้ยไม่ลงไอ้เคี้ยเอ็นโดไทยกูเลื่อนเลยมั้งเนี่ยไม่เป็นไรได้ละ
พี่ได้
กูว่ากูแย่แล้วจนกูหันไปหามึงอ่ะกูหายท้อเลยว่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้วงเพื่อชีวิตดังกำลังถกเถียงกันเรื่องต้องเอาชีวิตรอดมาจากการล่องแก่งในวันนี้ให้ได้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับทุกคน
สำหรับพวกผม
ตอนนี้วงผมกำลังหาเส้นทางเวที่จะได้เงินเยอะขึ้น นี่เป็นโอกาสแล้วมีคนว่ายน้ำไม่เป็น
ก็เอาตัวหาร
ทำไมมึงอยากได้เพิ่มขนาดนั้นวะเขาให้น้อยเหรอเขาให้น้อยเหรอ
ถามกูก็ได้ให้น้อยจริงๆไอ้สัตว์ให้น้อยจริงๆไอ้สัตว์
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับนี่ออกไปแล้วออกไปแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ถ้าสมมติว่าจะถามมันจริงเอาถามกูด้วยก็ได้นะ
เรียกพนักงานเก่า
งานด้วย
เฮ้ยขอเพลงพนักงานเก่าเพลงหนึ่งเว้ย
รอ
ด้วยมันต้องเท่ด้วย
ไอ้เหี้ยมึงพาวงที่เขาไม่เคยเที่ยวมาจริงนะนี่เขาดูมีความสุขมากๆเลยนะ
สวัสดีครับวันนี้เจออีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่TaitosmitH Channel นะครับ วันนี้ก็มาล่องแก่งเล่นกันนะครับผม
ช่องนี้แต่บางขายถั่ว ตั้งแต่ถั่ว
มี EP เดียวฮะ
พี่ได้ไหม
ทำมันลำบากแล้วก็ไอ้เหี้ยเอาไงดี
โอเคพี่แกล้งหรือพี่เป็นจริงวะเนี่ย
กูมาแล้ว
กูมาแล้วพี่กูมาแล้ว
มาแล้ว
มึงเคยล่องแก่งไหมเนี่ย
ไม่เคยพี่
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเที่ยวไม่ชอบเที่ยว
นี่มึงโตที่ปารีสปะเนี่ย
แล้วไอโอได้นั่งคนเดียวอ่ะ
ป๊อปทำเป็นนักท่องเที่ยวดีๆหน่อยได้ไหมคะ
กูไปนักท่องเที่ยวดี
ๆจะตวาดใส่น้อง
มึงเหรอ
จริงพี่มึงคิดดูไอโอได้นั่งคนเดียวกูต้องนั่งเบียดกับไอโมดไป
อ้าวทำไมไอโมดมันทำไม
กูไปนั่งกับน้องเขาฝั่งนู้นได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวขอแลกตัวนี้ได้ป่ะ เอาตัวนี้ไปแลกได้ป่ะ
เฮ้ยงานหนักไปเปล่า ชีวิตมึงงานหนักไปเปล่า
จ่ายตัดออกแรงหน่อยวะ อันนี้คือขอบเรือมึงกว้างหรือแขนกูสั้นนะ เฮ้ยใครก็ได้ไอ้จ่ายไปทีไอ้จ่ายไปทำเฮียอะไรสัตว์
เดี๋ยวกูช่วย
โอเคมึงพายขวา
ไอ้เฮียจะมีประสบการณ์วงแตกอีกครั้งหนึ่งใน CAMPปลิ้นหรือเปล่าครับท่านผู้ชม
ครั้งหนึ่งงานตันแตกงานแตกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสินะ
ไอ้เฮียมีของจองแล้วด้วย
1 2เฮ้ย1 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 2เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เหนื่อย เอาสุภาษิตเหยียบเรือ2แคม
เฮ้ยเฮียเหยียบแคม2อันแน่
ยังไม่พายอีกห่วงกล้องโอเค
กูก็ต้อง ถ่ายด้วย
นี่ถ้างั้นก็อย่างนี้เลย มุมมันเป็นแบบหนังคริสโตเฟอร์โนแลนนะทุกคน
เดี๋ยวมึงไปดูเรื่องไหนมา
นี่ฮะเทเน็ต เป็นไงภาพสวยไหมครับทุกคน
ไป ไปซ้ำ
ไอ้ตักฝั่งนู้นแม่งลำแล้ว
ฮึบไปเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน้ำเชี่ยวละไอ้เหี้ยน้ำเชี่ยวละ
พี่เชื่อใจผมไหม
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อใคร
โทษนะพี่ป๊อปโม TaitosmitH มีน TaitosmitH ตุ๊บ มึงใครอ่ะบอกให้กูเชื่อใจ หยอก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  เชื่อใจ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรกูเชื่อใจใคร กูเชื่อใจใคร มึงลงไปเลย มึงลงไปเลย ไอ้เหี้ย โอ้ทางตั้งเยอะ
เตรียมมาไม่ได้
มีกองเชียร์มีกองเชียร์มีกองเชียร์จากฝั่งนี้
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูบิวให้
บิวเลยบิวเลยบิวเลย
ลำนี้
หินผลักเอาไว้ผลักมันเอาไว้
TaitosmitH TaitosmitH ปั๊บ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 
เหี้ยต้นไม้ต้นไม้ อย่างวะ
มึงเป็นล็อกเกอร์นะเมื่อกี้มึงกรี๊ด
เมื่อกี้ผมวักเขาเรียกวักสควีมสควีม พี่นะ ภูเขาน้ำแข็ง ภูเขาน้ำแข็ง
ลำนู้นไม่น่าไหว
เฮ้ยลำนู้นแม่งติดเหรอ
พี่ป๊อปไม่ยอมรอผมเลยวันนั้นน่ะที่ไปงานวันเกิดที่นั่นน่ะ
อ้าว
ใช่ไม่ยอมรอเลย
ใช่ใช่ ไม่รอเลยอ่ะโอ้ ไข่ เรือชน
ไอ้เหี้ยกูว่ากูตายกูว่าช่วยด้วย
ไอ้เหี้ย เหี้ยลำนู้นไอ้เหี้ยโวยวายกันเลยสัตว์
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เรือ เรือ เรือเหี้ยอะไรมาอยู่ตรงฝั่งอย่างนี้
ไอ้เหี้ยคนคัดท้ายตกเรือไอ้สัตว์
แล้วเรือเหี้ยอะไรแล่นถอยหลังเนี่ยตอนนี้
ไอ้เหี้ยคนคัดท้ายตกเรือไอ้สัตว์นี่ตลกสัตว์ เฮ้ยสวัสดีครับจาน มากับเด็กเปล่า อ๋อเมียนะชัวร์นะไม่ใช่มากับเด็กนะเดี๋ยวมันอยู่ในกล้องไงเฮียกลัวมึงเกมไม่เป็นไร ถ้ามากับเด็กพูดได้จะได้ตัดออกให้
Go all in and I'm falling, but I like it like
ไม่แล้วคือคนคัดท้ายมึงยังไงอะล่วงไปก่อนเลยอะ
ถึงจุดที่เราต้องเปลี่ยนแล้วไงเปลี่ยนคนคัดท้ายแล้วไง
ไอสัตว์โคตรเหี้ยไปพวกเราไป
นี่คือสงคราม เอาเลยจ้าโอ้ย จังหวะแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะเกิดแบบคำคมพุทธิไอเดียอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตอ่ะนั่น
ม้าที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลา
ทำไมฮะ
เพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจริญพรนะโยม
ไป
โอ๊ตปราโมทย์ครับสวัสดีจ้า เล่นน้ำด้วยกันไหมจ้าพี่จ๋า ไอ้จ๋าย มองจากข้างล่างมันก็ดูไม่ค่อยสูงหรอกไอ้สัตว์พอขึ้นมายืนสูงอยู่นะ
สูง
นิดเดียว
เหรอ
นิดเดียวพี่
แล้วผมเห็นเขาเล่นอ่ะจังหวะสุดท้ายอ่ะ
มันงัดอ่ะ
คือคนเลย
เอาไงมึงไปพร้อมกูปะล่ะ
ได้ อยากเห็นพี่ป๊อปเล่น
เหี้ย
พี่ว่าระวังเรือนะเฮ้ยมันลื่นนะเนี่ย
สัตว์เรือเลยเรือเลย
มึงเห็นมันมีกระเบื้องแตกตรงนั้นไหม
แหลมก้นนะ
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวรอให้ก่อนรอให้ก่อนตูดเขาปลอดภัยเปล่า
จะปาดตูดกูไหมนะ
ทำไมท่าจับมือขนาดนี้
กลัวอยู่ ไอ้เหี้ยมองจากข้างล่างไม่สูงไอ้สัตว์มองข้างบนสูงอยู่นะ
ลองให้มึงก่อนเพราะว่าจังหวะลงนี่กูเห็นผู้หญิงแบบ
เฮ้ย
เอายัง
เอาละไป
อ่ะแล้วเห็นกันแล้วนะทุกคน
เอาละ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ตัวอย่างนี้เห็นแล้ว
ประมาณนี้ใช่นี่ คนมันแล้วนี่ยืนต่อคิวเลย
จะไปอีกรอบเหรอ
ชอบสนุก เพื่อนชอบเพื่อน30 กว่าแล้วก็ชอบอะไรแบบนี้
ไปนะครับไปนะครับไปนะครับ1 2 3
เหมือนเด็กมันยาวเลย
ไปกับไป
เฮ้ยมึงบอกแผนน้องมาหน่อยดิถ้าหลุดตรงนี้ต้องไปเจอตรงไหน
ยัง 1 2 3
เก็บเลย
และต่อไปครับจะเป็นมิสเตอร์ป๊อปปองกูล
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์ไม่ครับ
ไอ้เจไอ้เหี้ยมึงดึงมือกู ไอ้สัตว์กูก็ลงไปด้วย
เดี๋ยวเราไป sound healing กันดีกว่านะครับทุกคน เชิญครับ
เฮ้ยเจอหลาดเหรอ
It's a kiss for the camera.
อ๋อเจอหลาดเวลายิงเข้าแล้วจุดกล้องเหรอ
ไป
พวกเราก็
กันต่อค่ะ
ไปไหนนะครับ
sound healing
บำบัดด้วยเสียง
ก็วันนี้ขอบคุณโคตรคูลมากนะครับ
ยังไอ้สัตว์ มึงจะเริ่มอย่างนี้
ปกตินี่ผ่อนคลายนี่ดาวกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อไอ้นั้นมันลดฮะมันคนละดาวกันฮะแล้วมาทำงานแบบนี้แฟนว่าไหมครับเนี่ยเพราะว่าเขาต้องมาอยู่กับคนเยอะไงมันอันตราย
เขาบอกว่าว่าค่ะ
อ๋อขอโทษทีฮะ
ครับผม
เอานอนเลยเหรอเลือกที่ชอบกันเลยฮะ คำถามต่อไปนอนคว่ำนอนหงายฮะ อ๋อนั่งอย่าเพิ่งนอนครับ สวัสดีครับ
ที่ไหนนะคะเป็นแม่บ้านใหญ่ของที่นี่นะคะ
พี่ทำงานมากี่ปีแล้วครับ
ก็ตั้งแต่ก่อสร้างเลยค่ะ
กินได้เพราะว่าทำไมมันเย็นๆวะ
พี่ไนท์ครับน้ำนี้ดื่มได้ใช่ไหมฮะ
ดื่มได้แต่อย่าเพิ่งดื่ม
เพราะว่ากลิ่นแสบตามากเลยฮะมันคือน้ำอะไรครับ
น้ำจะเป็น welcome cup นะคะหรือเรียกว่า steam ก็ได้ค่ะอยากให้พี่ๆอะค่ะยกแก้วขึ้นมาแล้วก็ทำมือป้องแบบนี้นะคะแล้วค่อยๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ จะช่วยให้หายใจโล่งโปร่งสบายขึ้นค่ะดีสำหรับคนที่เป็นหวัดภูมิแพ้
โอ๊ยนี่เป็นหวัดมาฮะ
เพิ่งแพ้เมื่อคืนครับ
ใช่ครับ
0-1ครับ
ใช่ครับอ๋ออันนั้นฟุตบอลครับขอโทษครับพอดีว่าภรรยาบอกไปกดไหลย้อนแต่จริงภรรยาเป็นหวัด ภรรยาหลอกใช่ครับ
ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะ เบื้องต้นข้างหน้าของพี่ๆค่ะเขาเรียกว่าคลื่นเสียงบำบัดหรือว่าเป็นการ sound bath sound healing อันนี้ยังไม่ทันได้ทำเลยพี่ปอบพร้อมนอนมาก
อันนี้ขออนุญาตถามก่อนนะ
ค่ะ
กลน่าเกลียดไหมฮะ
เป็นเรื่องปกตินะคะจริงๆจะรู้สึกดีมากเวลาถ้าลูกค้านอนแล้วก็กรนไปด้วยแปลว่าเขาหลับลึกแล้วก็หลับได้จริงๆพี่จ๋ายใช่ไหมที่บอกว่านอนไม่ค่อยหลับเลยแล้วก็ช่วงนี้งานเข้างานเยอะใช่ไหมคะก็เดี๋ยวลองให้คลื่นเสียงนี้ ไปช่วย
จริงๆไม่ต้องใช้คลื่นเสียงนะให้หยุดเล่น Facebook ก็หายแล้วฮะให้หยุดเล่น Facebook ก็หายแล้วฮะ หยุดโพสหยุดโพสหยุดอะไรเงี้ย ใช่ฮะแค่ลบ account ลบแอป
ก็คือจบเลยจริงๆไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้ใช่
ใช่ขยันโพสด้วยฮะ
เดี๋ยวกิ๊บขอให้ทุกๆท่านนะคะนอนหงายนะคะอยู่ในท่าที่สบายได้เลยค่ะ ขอให้พี่ๆค่อยๆหลับตาลงนะคะ ให้ยาว ยาวนานมากกว่าที่เราเคยทำ ภายในของเรา ขอให้ยาวนานขึ้น สูดลมหายใจ รับรู้ ถึงลมที่พัดผ่านร่างกายของเรา อย่าเพิ่งลืมตานะคะ ค่อยๆ
Wakey, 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 it's time for school.
เหมือนพี่ๆยังไม่ค่อยอยากลุกกัน
ใครโทรเรียกแก๊ปหรือเปล่าฮะทำไมมีแก๊ปมานั่งรอ
คนที่นอนไม่หลับอ่ะ
เฮ้ย
เขาให้นอนหงายไม่ใช่เหรอ ทำไม
หลับไหมคะ
ไม่หลับเลยฮะ
ไม่หลับเลยเหรอคะ
ไม่หลับเลยฮะ
ไม่หลับเลย
แต่ว่าเพลินครับ
เพลินดีอ๋อ
สงบดีครับ
สงบไปเรื่อยๆทำดาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มีปัญหาอะไรไหมคะ
เสียงผู้หญิงที่ได้ยินเสียงใครอะฮะ อ๋อขอบคุณมากครับอ๋อขอบคุณมากครับ จะได้รู้ครับ ยอมรับว่ามีหวาดเหมือนกันครับยอมรับครับพอ แล้วมีอะไรมาแตะที่ท้องในใจกูคิดใครเหยียบกูป่าวะเนี่ย ยอมรับว่ามีเหวอนิดนึง
อำปะวะ
เรากูถึงเกินป่าวะเนี่ย
กูลืมตาขอความช่วยเหลือไอ้หยงเลยอ่ะ ไอ้หยงมีอยู่ใช่ไหม
แต่ยอดเยี่ยมเลยครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ กิจกรรมดีๆนะครับจากคุณนัทล่องแก่งด้วยนะครับใครที่มานครนายกแล้วอยากทำกิจกรรม adventure แบบนี้ติดต่อคุณนัทได้เลยนะครับไม่ได้มีแค่ล่องแก่งอย่างเดียวยังสามารถลงเรือไปดูน้ำตกต่างๆได้อีกบอกได้เลยว่าสนุกมันแน่นอนครับ
แล้วก็ขอบคุณสถานที่ที่นี่ด้วยนะครับผมยอดเยี่ยมมากเลยครับ Sound Healing นะครับผมฉะนั้นนะครับ EP นี้ไม่มีลูกค้าฝากขายของนะครับโคตรคูลช็อปครับไป search ใน Shopee ได้เลยครับเสื้อขายไม่ออกเลยครับรบกวนอุดหนุนกันด้วยนะครับเงินเดือนหยงทั้งนั้นแหละครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ตอนนี้มีคนลงไปคุยกับตัวเองอีกแล้วครับ
ครับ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 ผม ครับผมมีคนเข้าไปเฝ้าพระอินทร์อีกแล้วครับ
ตอนนั้นก็สนิทแล้วกินข้าวไปลงอาหารเกียนเกินอะไรด้วยกันแม่งมีวันหนึ่งจริงจังเดินมาบอกเฮียกูมีความลับจะบอกเฮ้ยไม่รู้ว่าพวกมึงรับได้เปล่าไอ้เฮียแต่มันหนักนะเว้ยเฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนกันรับได้อยู่แล้ว กูเป็นสไปเดอร์แมนกูเป็นสไปเดอร์แมน
ฮะ จำได้
กูเป็นสไปเดอร์แมนปุ๊บพวกผมก็มองหน้ากันแล้วเฮียนี่หลุดแล้วแต่ไม่ใช่อย่างนั้นนุ้ยกูไม่ได้เป็นเหมือนปีเตอร์พาร์เกอร์ เพราะกูปล่อยใยออกทางตูดเพราะกูปล่อยใยออกทางตูด
พอไปชวนพวกมันมาเนี่ยแล้วก็เพิ่งรู้ตอนนั้นว่าไอ้เหี้ยแม่งแต่ละคนเริ่มหมดไฟในการ ไม่ใช่หมดไฟหรอกเชิญแบบว่าไอ้เหี้ยกูคงไปประมาณนี้แหละแล้วกูคงไปอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมแบบอย่างที่บอกผมชอบฟังผมไม่ได้ชอบเล่นผมฟังพวกแม่งมาเล่นมาตั้งแต่มหาลัยอ่ะผมก็ไอ้เหี้ยมึงเกิดมาเพื่อเป็นนักดนตรีมึงเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินเว้ยมึงจะบ้ามึงจะเป็นไปรษณีย์
ในตอนนั้นความคิดมึงคิดยังไงมึงคิดไง
ผมว่าอ๋อเหรอวะเหรอวะ แต่ไม่ต้องถามนะว่าสภาวะ
คือมันเรื่องคือไอ้เหี้ยเนี่ยมั่นแต่มึงอะเมอ
ไอ้เหี้ยมึงเกิดมาเพื่อเป็นนักดนตรี
เหรอวะ เป็นทำเหี้ยอะไรตรงริมระเบียงก็ยืน
ริมระเบียงผมจำได้ริมระเบียงผมบอกว่าไอ้เจดมึงฟังกูนะเว้ยมึงอะไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นไปรษณีย์เว้ยมึงเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินไอ้เหี้ยมึงไปลาออกเลยไอ้สัตว์แล้วมึงทำไงพรุ่งนี้เช้ามึงทำไง
ผมลาออกเลยผมลาออกเลย จริง
มึงก็เชื่อคนง่าย